กระผมร้อยโทมนุษย์ตำรวจ เอ็นผู้บังคับกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยได้นำกำลังพลกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมาทำการตรวจสภาพความพร้อม กองปฏิบัติหน้าที่ มีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบนายอัพ มาลง ระเบียบอัพ
เรียน ผู้บังคับกองพัน ทีในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม กรุณาให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการตรวจความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ด้านบรรเทาสาธารณภัยกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองพันมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ตามลำดับครับ
ในโอกาสนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ประสบความสุขความเจริญทุกนาย ดังความดีที่เรามุ่งหมายที่เราจะจะกระทำครั้งนี้ ซึ่งเป็นความดีในการช่วยเหลือสังคม ก็ขอส่งผลให้ทุกคนเนี่ย สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา
ตรงหน้ายืด ยกอก อึบ มือลง ระเบียบอัพ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับกองพันตรวจความพร้อมบริเวณแถวครับ
หมวดสนับสนุนจำนวนยอดยี่สิบสองนายครับ
ลง
ครับ
ตอนนี้ สุขภาพเป็นไงบ้าง
แข็งแรงดีครับ
แข็งแรงดีนะ
ครับ
สายตาเรา ไม่มีปวดหัวนะใจดีเยี่ยม
ครับ
หมดสนับสนุนสู้ไหม
โจ้ครับ
ขอบคุณมาก
หมวดกู้ภัยเบา เอา ตรง ตรงหน้าไม่ยัด ยกอกปึ๊บ หมวดกู้ภัยเบาจำนวนยอดยี่สิบห้านายครับ มือลง ตามระเบียบครับ
อันนี้เป็น แบบใหม่เหรอ
ครับแบบใหม่ครับ
อันนั้นคือแบบเดิมใช่ไหม
ครับ
แต่แบบ
อันนี้จะประจำเรือ
ประจำเรืออ๋อ
อันนี้เป็นประจำเรือครับ
ว่า เพราะว่า
อง ตรงหน้าเรียก ยกอกอึบ หมวดจิตอาสามีจำนวนยอด ยี่สิบเก้า นายครับ เมื่อลงอาระเบียบพัก
นี่ใช้ได้จริง
มือลง
เอราวัณ
ตามระเบียบครับครับ
จะลงน้ำไปแล้วยังมือถือเหน็บอีก นะ อันเออลงน้ำมัน ต้องสมจริงหน่อย
แต่คนทงแล้ว
อ่า
มีเสียงเหน็บอีกนะ
ที่ไปที่ใช่